ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมแชมป์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรลาคูด้าวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมแทมนะครับ วันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกร
กิจกรรมของเรานะครับ จัดขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่ 4 ใช่แล้วครับผม
ปีที่ 4 แล้ว โอ้โห
ถ้าเป็น นิสิตนักศึกษานี่ก็เตรียมรับปริญญาแล้วนะครับผมก็จะจัดทุกวันที่
กำลังจะจบแล้ว ครับผม
9 นะครับกับวันที่ 11 นะครับของเดือนพฤศจิกายนซึ่งวันที่
พฤศจิกายน
9 ที่ผ่านมานะครับ เราได้ไปแจกอาหารเครื่องดื่ม
ที่ใช่ครับ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
ที่ไหนครับ ใช่แล้วเป็นไงบ้างคุณทำวันนั้น
โอ้โห ต้องบอกว่าคนนี้อุ่นหนาฝาคั่งมาก คนมาเยอะมาก แล้วก็ต้องบอกว่าอิ่มอกอิ่มใจ แถมได้ความอร่อยกลับบ้านด้วย
ใช่แล้วครับ ซึ่งปีนี้นะครับเรามอบเงินบริจาคให้กับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับถึง 28,000 บาทครับผม
โอ้โห ปรบมือหน่อยครับ
ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้เหมือนกับเราได้มาพบพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าพี่เต้กนะครับ คุณสันทศการธีรานนท์เนี่ยก็เคยทำงานที่สภากาชาดไทยแห่งนี้ แล้วก็ใกล้ชิดกับ พี่สมชาติด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเรามีผู้สนับสนุนมากมายเลยทีเดียวคุณแทม
ถูกต้องเลยครับผม ต้องบอกว่ามีทั้งผู้ประกอบการในไทย มีทั้งนักเรียนไทยในอเมริกา หรือว่าผู้ประกอบการที่อเมริกา ก็ร่วมบริจาครวมถึงสมาชิกเพจ Rakonda ด้วย
ใช่แล้วครับผมไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีสปอนเซอร์นะครับที่มาร่วมกับเราวันนี้นะครับ ก็จะมีป้าป้าเตี้ยมซิมนะครับผมซึ่งโอ้โหแน่นอนว่าติ่มซำของเขานี่อร่อยมากๆ
อืม
อร่อยอร่อยคุณแทมเนาะเท่านั้นยังไม่พอคุณแทมยังมีกะหรี่พับ
ใช่ครับ
Puffy Curry นะครับโอ้โห
โอ้โห แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ
ใช่แล้วก็เมื่อกี้แอบดูเมนูอาหารวันนี้น่าทานมากๆเลย พิธีกรนี่คือแอบกั้นใจเพราะว่าต้องทำหน้าที่ก่อนนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับก็ยังมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
<laughs> แอมหิวแล้ว
ซึ่งจะแจกให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราด้วยทีเดียวนะครับผม
โอ้โห ว้าว เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลยครับ ต้องบอกว่ามาที่นี่ทั้งอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ได้ความอร่อยกลับไปด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็เสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะครับ in9.co นะครับซึ่งจะรวบรวมที่พักในอเมริกานะครับสำหรับใครที่อเมริกานะ อยากหาที่พักอยากหาเครือข่ายอเมริกา เข้าไปเลยครับ in9.co นะครับผมเลือกที่พักถูกใจตามสไตล์ของคุณได้เลยครับผมนะ
in9.co ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีสถาบันในอเมริกาด้วย ใช่ไหมครับสถาบันการศึกษาในอเมริกานะครับ
ถูกต้องครับผม
เครือข่ายนักเรียนไทยในอเมริกานะครับ แล้วก็เครือข่ายผู้ประกอบธุรกิจในทั้งอเมริกาแล้วก็ที่ไทยด้วยครับ
ใช่แล้วครับผมอ่ะเมื่อสักครู่เรากล่าวไปถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับคุณ
อยากเจอแล้วครับ
วิกเตอร์อยากเจอแล้วไหมครับ อ๋ออยากเจอไหมครับไม่ได้ยินเลย ขอเสียงตบมือหน่อยครับ สวัสดีครับคุณวิกเตอร์ปัจจุบันนี้ทำอะไรครับแนะนำตัวให้กับพี่ๆรู้จักหน่อยครับผม
ก็ผมชื่อวิกเตอร์นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ล่าสุดวันที่ 9 ที่ผ่านมาได้ทำบุญร่วมกัน รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถูกรับเชิญไป แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญมากครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจกับภาพที่เห็นครับ
อืม
ในที่เขา มีการส่งต่อแบ่งปัน Giving from the bottom heart ก็คือให้จากใจนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
มันเป็นชื่อที่ค่อนข้างมงคลแล้วก็อบอุ่นมากครับผม
ว้าวขนลุกเลยครับผมโอ้โห
ขนลุกเช่นกันครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณวิกเตอร์ขอเสียงตบมือให้กับคุณวิกเตอร์อีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณครับเป็นไงครับหล่อไหมครับ
ครับ
หล่อจริงๆ โอ้โห
นะนี่ก็คือว่าเตรียมเป็นนักแสดงแล้วนะครับผมเป็นเด็กปั้นของพี่ต้อมารุสาโลวาท
อ่า อืม
นี่เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยนะครับซึ่ง
ใช่
เสียดายปีนี้พี่ต้อติดถ่ายซีรีส์ครับผ่มแต่จริงๆเขาบอกว่าอยากมาแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงทุกท่านในที่นี้เลยครับผมเดี๋ยวขอแนะนำเกี่ยวกับ
ที่ติดธุระนะครับ ใช
Rakuda บริการของ Rakuda นิดนึงนะครับ
ได้เลยครับ
ราคูด้าเนี่ยเราก็เป็นผู้ที่ดำเนินการเรื่องการขอวีซ่าของอเมริกานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับวีซ่านักเรียน F1 นะครับหรือว่าใครที่อยากจะไปทำงานนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ สามารถเหมือนกันอืม
กลุ่ม EB ครับ EB Visa ก็ราคูด้าก็รับทำนะครับเราดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับตั้งแต่การให้คำปรึกษา
ครับผม อืม
แนะนำสถานศึกษาแนะนำที่ทำงานครับผมถ้าเกิดติดปัญหาตรงไหนเนี่ยเราก็มีทีมงานที่คอยให้บริการตลอด
ครับ คอยให้คำปรึกษาใช่
24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือใครแบบเฮ้ยไปแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหนดี
อ่า
เราก็มีเครือข่ายพันธมิตรที่แสนดีที่คอยให้คำแนะนำนอกจากนี้เนี่ย
ได้เหมือนกัน
ใครมีลูกหลานนะครับอยากไปเรียนภาษา
ได้เหมือนกัน
เราก็มีครับผมสถาบันในมือมากมายเลย
ครับ ใช่สถาบัน
ไม่ว่าจะเป็น ESL Academy โปรแกรมนะครับผมโอ้โหเรียกว่า
ใช่ มีต้องบอกว่าหลายประมาณสัก9รัฐเลย
ถูกต้องครับผมครอบคลุมเกือบหมดเลยนะทั้งอเมริกาเลยนะครับผม
โอ้โห ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นำโดยพี่เต็กนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีพี่เต็กนะครับผมต้องขอบคุณพี่เต็กผ่านพวกเราทุกคนเลยทีเดียวนะครับผม
อืม ไม่มีพี่เต้ก ครับผม แล้วก็ยังมีบริการ eSIM ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่อเมริกาเสร็จแทนที่จะต้องไปสนามบินแล้วต้องไปหาซื้อซิม หรือว่าคุยกับเขาเถียงกับเขานู่นนี่นั่น เรามีบริการ eSIM หมายถึงว่าลงไปที่อเมริกาเสร็จปุ๊บยิงสัญญาณเข้ามือถือแล้วก็สามารถโทรออกได้เลยครับคุณแชมป์ครับ
ใช่แล้วครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับพี่เต็กไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่ว่าเรามีนะครับผู้แทนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ คุณมาริษามุ่งสมหมายหรือพี่กุ้งนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีครับสวัสดีคร
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครัับ
บ
สวัสดีนะคะมาริสานะคะ ยินดีมาก ๆ ที่ได้มาเป็นตัวแทนของบริษัท Rakunda ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่วันนี้คุณสันทศหรือว่าคุณเต็กของเราเนี่ยค่ะ ได้มีเจตนารมณ์ที่ไม่ได้ทำแต่ธุรกิจอย่างเดียว คุณเต็กยังมองเห็นกับความสำคัญของสังคมนะคะ แล้วเขาก็อยู่ในเส้นทางนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้ชื่อตรงนี้ค่ะ มันให้กับความรู้สึกทางใจมาก Giving from the heart นะคะ
ครับ
ยังไงคำว่าหัวใจก็มีความหมายเสมอสำหรับทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันทำสังคมให้มันสวยงาม คนละไม้คนละมือนะคะ จากหัวใจพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับครับก็
เรียกได้ว่าทัชมากๆ
ทัชมาก ๆ เลยตามเจตนารมณ์ของ Rakuda เลยนะครับที่
ใช่เลยครับ
การเติบโตนะต้องมาควบคู่กับการรับผิดชอบต่อสังคม การส่งคืนความสุขให้กับสังคมด้วยตรงกับคอนเซปต์ที่ว่า Rakuda Giving from the Heart นะครับผม
โอ้โหใช่เลยครับต้องขอบคุณคุณมาริสาจริงๆครับผมแล้วก็รวมถึงพี่เต็กด้วยโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่เต็กนะครับอย่างที่คุณแชมป์บอกนะครับเพราะว่าพี่เต็กเองก็ทำงานที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์นี้มาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไปเติบโตที่อเมริกาแต่ก็ยังคงไม่ลืมบ้านของเขานะครับก็คือกลับมาสนับสนุนที่นี่เหมือนเช่นเคย
ใช่แล้วครับผม ใช่ ใช่ครับผมซึ่งจากที่กล่าวไปตอนต้นนะครับ เราได้ไปทำกิจกรรมมาที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ก็ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนนะครับที่พี่เต็กเติบโตมานั่นเองนะครับผมก็ปีนี้ได้รับเงินรางวัลได้เงินสนับสนุนไปถึง
ครับผม
28,000 บาท รวมเงินสนับสนุนไปก็เป็นแสนแล้วนะครับคุณแฮม
โอ้โหสุดยอดนะครับต้องบอกว่าทาง Rakunda เนี่ยได้รับการสนับสนุนนะครับจากกลุ่มสมาชิกแฟนเพจ Rakunda แล้วก็เครือข่ายผู้ประกอบการนะครับรวมถึงเครือข่ายนักเรียนไทยในอเมริกาด้วยเป็นจำนวนเงินถึง
ครับ
40,816 บาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
ยังไม่หมดนะครับทางญาติพี่น้องของพี่เต้เนี่ยก็ได้มอบเงินทั้งหมดอีก
ครับ
15,184 บาทรวมยอดส่งต่อเนี่ยสูงถึง 56,000 บาทเลยครับ
โอ้โหขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหนะครับ
น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวครับผม
แล้ว ใช่เลยนะครับแล้วรายได้ทั้งหมดนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับทางพี่เต้เนี่ยก็ได้มอบเพิ่มเติมให้อีกนะครับเพื่อดำเนินกิจกรรมทั้ง2วันนี้นะครับวันที่ 9 และวันที่
ครับ
11 ที่ผ่านวันนี้นะครับ อีกเป็นจำนวนเงิน 62,001 บาทรวมยอดค่าใช้จ่ายตลอดกิจกรรม
ครับ โอ้โห
118,001 บาทเลยครับโอ้โห
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ
สุดยอด
ลากูด้านี่เราตั้งใจทำจริงนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อคืนความสุขให้กับสังคมนะครับเนาะ
ใช่ครับพูดถึง www.in9.co เป็นยังไงครับคุณแชมป์ครับ
โอ้โหเรียกว่าที่รวบรวมครับผมสถานที่ที่แบบว่า
ที่พัก
ที่พักในอเมริกานะครับก็มีหลากหลายเลยครับมีราคาที่แบบวาไรตี้มากๆเลยที่พักนี้ก็ตอบโจทย์
ใช่
แตกต่างตามไลฟ์สไตล์ที่ชอบได้เลยครับผมก็เรียกว่าครบเลยครับผมมีเครือข่ายต่างๆนะครับครอบคลุมเกือบทุกรัฐเลยนะครับผม
ครับผม ช่วงเวลาสำคัญนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณมาริสาประธานในพิธีขึ้นมอบเงินบริจาคโครงการจาก Rakunda Giving from the Bottom Heart นะครับให้แก่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทยเป็นจำนวนเงิน 28,000 บาทขอเรียนเชิญครับ
ครับผม
แล้วก็มีคุณณัฐนิชานันท์ประสมศรีหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับ
นอกจากนี้ยังมีกระเช้าด้วยนะครับผม ศูนย์วิจัยได้มอบพระพิฆเนศนะครับซึ่งมีความเชื่อในเรื่องของการค้าขายนะครับผม
ครับผม
ขอเรื่องโชคลาภนะครับสำเร็จลุร่วงนะครับให้กับทีมงานราคูด้าด้วยครับผม
ว้าวจากบุญใหญ่ในครั้งนี้นะฮะ
ขอให้เฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับสาธุนะครับโอ้โห มาครั้งนี้ก็ได้ทั้งอิ่มบุญด้วย
ใช่ครับผม
อิ่มท้องด้วย
ใช่แต่เมื่อสักครู่นะครับผมตัวแทนได้มามอบให้กับเราแล้วนะครับก็อยากจะให้พี่มาริสานะครับคุณมาริสานะครับ
อ๋อ
กล่าวขอบคุณนะครับทางทีมงานที่ มอบสิ่งของให้กับทางราคูด้าอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
สักนิดหนึ่งครับผม
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็รู้สึก อิ่มบุญจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณ มันยิ่งกว่าเรื่องเงินหรือเรื่องน้ำใจ มันเป็นเรื่องของบุญด้วยนะคะ ก็อนุโมทนากับทุกคน แล้วก็ขอให้เป็นบุญกุศลที่ทำให้ชีวิตทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะคะ รวมทั้งพวกเราด้วยเนาะ สาธุนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับเชิญนะครับคุณณัฐนิชานันท์ประสมศรีนะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะครับกล่าวสักนิดหนึ่งครับผมกับทีมงานราคูด้าแล้วก็แขกผู้มีเกียรติในวันนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดี เรารู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีกับทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้บุญกุศลในวันนี้นะคะ ที่ Rakunda แล้วก็ทุกท่านได้มีส่วนนะคะ ส่งผลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็ รางวัลที่หนึ่งก็อยู่ใกล้ๆเรานี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับแหมชอบจังเลยครับผมลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณสมชาติทาแกนะครับผู้จัดการชมรมเพื่อนวันทัวร์ซึ่งหลายท่านรู้จักคุณหน้าคุณตาท่านเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับขอเรียนเชิญคร
ใช่แล้วนะครับขอเรียนเชิญครับ
ับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักที่ยังเป็นมิตรแท้มิตรรัก กับศูนย์วิจัยโรคเอดส์มาโดยตลอดนะหลายๆคนก็ไม่ได้มาวันนี้เมื่อกี้โทรมา 2-3 รายก็ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพเราก็เข้าใจว่าหากคนป่วยหนูก็ไม่ต้องมาเนาะเมื่อไหร่ที่พร้อมเราก็มาร่วมงานวันนี้ได้นะคนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะฮะ รากูด้าโดยเฉพาะพี่น้องเต็กพี่เต็กน้องเต็ก ก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันมาตั้งแต่ทำงานที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยด้วยกันมาตลอดนะ พี่เขาไม่เคยลืมพี่เขายังคิดถึงเราเสมอ นะมีอะไรเราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีอะไรให้ช่วยเหลือพี่เขาก็จะบอกตลอดนะต้องขอขอบคุณพี่น้องที่อยู่อเมริกาที่เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมไม้ร่วมมือที่ช่วยเหลือบริจาคสิ่งของบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งที่มาช่วยเหลือคนกับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโรค HIV โรค HIV ในครั้งนี้ก็ทุกคนก็มีความปลาบปลื้มยินดีที่จะรับสิ่งของตรงนี้อย่างน้อย ไปทาน ไปต่อยอดให้ลูกให้เราแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดอย่างมีความสุขอีกวันหนึ่งเนาะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเนาะโอกาสต่อไปก็คงได้เจอกันอีกเนาะท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีความสุขสมหวังและสิ่งสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกป้องคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยตลอดกาลและนานเทอญสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่สมชาติมากๆเลยครับผม
และลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพินทิพย์จมจาหัวหน้ากลุ่มงานบริหารการแพทย์และสาธารณสุขขึ้นพูดด้วยนะครับผมกล่าวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โครงการดีๆ ที่มีมาให้เราทุกปีเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้ว แล้วก็ได้เจอ ทุกท่าน นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจของ Rakunda แล้วก็FC ของ Rakunda แล้วก็แรงสนับสนุนของ Rakunda ทั้งหมดนะคะ ที่จัดโครงการนี้ทั้งมอบสิ่งของแล้วก็มอบเงินให้กับเรา พี่น้อง ผู้ได้รับผลกระทบจากการนี้นะคะ ก็สิ่งของนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่น้ำใจที่เราได้รับนะคะ แต่เป็นพลังใจที่พวกเราอยากจะนำไปต่อยอด แล้วก็เป็นพลังใจในการดำเนินชีวิต แล้วก็ ช่วยเหลือสังคมต่อไป ก็ในการนี้นะคะ ก็ศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อก็ขอขอบคุณ Rakunda แล้วก็โครงการดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหมช่วงมันเราก็แหมแป๊บเดียวนี้คือ
โอเค รวดเร็วมาก
รวดเร็วมากๆเลยนะครับผมอ่ะเมื่อกี้เราฟังจากเจ้าหน้าที่แล้วฟังจากตัวแทนจากลากูด้าแล้วเราอยากฟังเสียงนะครับจากตัวแทนได้ไหมครับสักท่านหนึ่งกล่าวนิดนึงคุณพี่ได้ไหมฮะ
ใช่เลยครับ อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญทวีแทนสิริค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแต๊กคุณมาริสา และเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ อินฟูด้วยค่ะ ก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณเราในนามของ ผู้ป่วยอะค่ะค่ะ
ครับ
คือบุญกุศลอันเนี้ยมันมหาศาลมากอะค่ะคือแบบ
ครับ
ปิติ ตื้นตันใจที่ว่าเขายังห่วงพวกเราให้ความเมตตาโหฝากถึงคุณเต้กันนะฮะว่าที่สุดของที่สุดคือคุณเต้
ครับ
<laughs> ค่ะก็แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวคุณวิกเตอร์นะครับจะมาร่วมแจกนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับสิ่งส่งมอบจากลากูด้านะครับ
อื ม ครับผม
คุณวิกเตอร์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กิจกรรมของเรา
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จากที่ดูมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงเมื่อกี้นี้ที่แต่ละคนออกมาพูดกันนะครับ ก็ออกมาจากหัวใจของทุกคนได้เห็นความรู้สึกที่ ของทั้งผู้รับแล้วของผู้ให้มันเป็นอะไรที่อบอุ่นหัวใจมากครับผม น่าประทับใจมากครับ
ว้าว ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ คุณริกเตอร์นะครับ อยากจะติดตามเพจ Rakoonda ของเรานะครับ ก็เข้าไปติดตามได้นะครับ ที่ YouTube Channel Rakuda นะครับผม Facebook Rakuda นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ที่ Rakuda นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ในนามของ Rakuda นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับ
ร่วมกิจ ใช่ครับ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับ
รับ
รับนะครับของใช่
ข้าวสารอาหารแห้ง
โอ้โหและกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจะขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับผม
ใช่เลยครับคุณแชมป์ครับ
นี่เราที่เราถือในมือนะครับ ก็เป็นกะหรี่พับแสนอร่อยนะครับ
Puffy Curry
โอ้โห เดี๋ยวเราลองชิมให้ดูเลยดีกว่า
เอาแกะเลยครับ
บอกเลยนะว่า
จัดไปครับ
น่าทานมากๆเลยครับผม
โอ้โห ดูดิ
นี่ นุ่มเด้งฟูจริงๆครับผม
หอมมาก หอมมาก
กรอบด้วยครับ
อ๋อคือมันนุ่มอ่ะ
โอ้ย
นุ่มแล้วก็
รสชาติเข้มข้น
รสชาติกำลังดีเข้มข้น
อืม
อร่อยจริงๆครับผม
ใช่เลยครับ
เรายังมีนี่อีกป้าป้าเตี้ยมซิมคุณแทม
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณลิกเตอร์ทานแล้วบอกเป็นไงบ้างครับผม
รสชาติดีมากครับแล้วก็เนื้อเนี่ยเหนียวนุ่มมากเลยครับ
อืม มีทั้งหมด4รสในนี้
ใช่คุ้มมากๆเลย 4 in 1
ใช่ ผมกินแล้วอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
ใครสนใจนะครับ
อืม
สามารถติดต่อได้ทางช่องทางข้างล่างเลยครับผม เราขึ้นมาให้แล้วนะครับ
อืม